โอ้มันนี่ก็ได้อีกแล้ว จะทำอะไรกิน กุ้งกุ้งยายไปจับกุ้งมาอีกแล้ว ผมไปโรงเรียนแล้ว นี่คือว่าได้ละติสี่สิบบาทนี่ ถ้าขายก็ได้อยู่นะในสี่สิบบาท ได้เยอะอยู่ว่า สองขีดกว่าอยู่ทีนี้ แจ่วกุ้งอีกแล้ว <coughs> ใส่เข้าไป มะนาว พอแล้วเหรอ
มาชิมก่อนน้ำเยอะอยู่
เป็นตะจืดแท้เดี๋ยวเบิ่ง ดงเดงดงเดงดงเดง กินแต่เจียวกุ้งนี่แหละ สดบ่สดเบิ่งเอาเด้อเห็นตรง ดินดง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  อื้อหือ ปลารสแดดเดียว แจ่ว ไก่ ไข่ มาเด้อกินข้าว เจียวกุ้งเจียวกุ้ง
โอ้โห เซฟ
สดสดดิ้งดองแดงดองแดง พอแล้ว
כשאני אהיה בן שבע נחזור עוד פעם.
อดอดได้ขาดอดได้ขาด
בגלל שיש לו זקן, אני לא רוצה.
פעם אחרונה, פעם אחרונה ואנחנו הולכים.
אחד.
פעם אחרונה.
אפילו.
บ๊ายบายบ๊ายบายตาตา
ค่ะค่ะ
แคน ว้าว